สวัสดีทักทายกันนะคะทุกคน วันนี้ป้าโบก็พาเพื่อนๆทุกคน มาปลูกผักแขยงนากันนะคะทุกคน เริ่มต้นจากที่เราไปตัดต้นพันธุ์มาก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมดินจ้า อันนี้คือดินที่อยู่ในสวนของเราเองนะคะ มันคือดินทรายจ้า ดินทราย ดินร่วนปนทรายค่ะ อาจจะมีปุ๋ยเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดคอกวัว แล้วก็จะมีน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่อยู่ในสระน้ำของเราเองจ้า เราได้ทุกอย่างมาแล้วเราก็จะเตรียมนะคะ ตักดินใส่แก้วเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะ ต้นกล้าผักแขยงในแก้วน้ำนะคะ เราก็จะเอาดินใส่ค่ะ ประมาณเศษสองส่วนสี่นะคะ เราก็จะใส่ดินไว้ก่อนเลยทุกคน แล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ อันนี้คือเราจะเติมน้ำลงไปก่อน เราจะปลูกก่อนค่อยเติมน้ำทีหลังก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือป้าโบถนัดแบบนี้นะคะ พอเราเติมน้ำใส่เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นพันธุ์ค่ะ เอาต้นพันธุ์มาเสียบลงนะคะ ทุกคน โดยการใช้ไม้ช่วยนะคะ จะได้ไม่เปื้อนมือนะคะ ทุกคน เอาไม้จิ้มจิ้มลงไปเหมือนเราดำนานี่แหละค่ะ แก้วหนึ่งป้าโบก็จะใส่ประมาณสี่ต้นนะคะ เพื่อความแบบว่าไม่แน่นเกินไปค่ะ ป้าโบก็จะใส่ให้มันครบทุกแก้วนะคะ วันนี้เราเพาะประมาณสามสิบกว่าแก้วค่ะ เป็นการทดลองทำครั้งแรกของป้าโบนะคะ เพราะว่าป้าโบไปเห็นในช่องหนึ่งเขาทำมาจ้า เราก็เลยมาทำตามนะคะ คือเคล็ดลับดีๆในการเพาะ ต้นผักแขยงนะคะ เมื่อก่อนป้าโบก็ไม่รู้ว่ามันเพาะแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะว่ามันจะติด มันจะออกรากได้สวยงามแค่ไหน เป็นครั้งแรกที่ป้าโบปลูกนะคะ ป้าโบก็ลองผิดลองถูกหลายอย่างนะคะ เพราะเป็นเกษตรมือใหม่จ้าทุกคน ทุกวันนี้ก็พยายามเรียนรู้นะคะ ศึกษาจากช่องใหญ่ๆท่านอื่นมานะคะ แล้วก็มาทำตาม สิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ป้าโบก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ช่วงนี้ข่าเหลืองข่าแดงของเราก็ยังอยู่นะคะ ป้าโบก็ วนเวียนดูแลทั้งข่าทั้งตะไคร้ ในช่วงเวลาว่างๆก็มาปลูกผักนะคะ เป็นผักขยงที่ป้าโบชอบมากเลยทุกคน เพื่อนๆก็คงจะชอบเช่นเดียวกัน ใส่ต้มปลานี่อร่อยมากค่ะ หอมมากเลยนะคะ เป็นผักทางภาคอีสานนะคะ ผักพื้นบ้าน ทุกคนคงรู้จักนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเนี่ย